สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพี่นัทปิ่นโตนะครับแล้วก็น้องฟิลหรือเราเรียกกันว่าอีเจนนะครับในเกม Stay Close ครับผมคลิปที่3นะครับ
สวัสดีค่ะ
มันต้องจบที่คลิปนี้นะครับน้องฟิล
จบค่ะ
ที่รักผมไม่ไหวแล้วเจน
จบค่ะที่รัก
ผมเล่นกับคุณตาผมจะบอดแล้วนะผมเพ่งหนักมากวันนี้ผมเลยต้องมีตัวช่วยครับแว่น OPHTUS มิตรรักแฟนเพจทั้งหลายน่าจะรู้จักมันดีอุปกรณ์ที่ช่วยกรองแสงสีฟ้าและทำให้สายตาของเรานั้นเบาสบายเวลาที่เล่นเกมหรือว่าทำงานหนักๆบนหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือจอมือถือก็ตามเมื่อมีสิ่งนี้พี่จะพาแกเล่นจนจบในวันนี้เหรอเว้ยฟิลสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้และถ้าบอกว่านัทปิ่นโตแนะนำมาแล้วก็ลดทันที100 บาท มาลองดูกันว่า มีเจ้านี่แล้ววันนี้จะเคลียร์เกมได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเถอะเจนไปไหนวะ ที่ไหนวะ
ไป สถานีไง
สถานีที่มีแต่ผีเต็มไปหมดอะนะ
ใช่
เอาละครับโอ้นี่รู้สึกว่ามองแล้วแบบไม่ปวดตา <laughs> นะครับเฮ้ยโหมันออกมาเดินนี้เลยเหรอเนี่ย
ว้ายเมื่อวานมันไม่เห็นออกมาเดินนี้เลย
แล้วตัวนั้นโอ้สองตัวเลยว่ะ
อ้าวเออสองตัว
สองจริงหรือเปล่านะ มีใครมากกว่านี้ป่าววะ
ไปได้ไหมเนี่ย
มันออกมาเดินเต็ม คุณลืมปิดไฟฉายมันออกมาเดินเต็ม
อ้าว
คุณเดวิดผมเอง
อะไรเนี่ยพี่
กูกดปิดแล้วนะเอาละครับแล้วนี่การเริ่มต้นวอร์มเสียงวอร์มสติ เช็ค เช็คไม่เช็คเช็คเช็ค one two เช็คโอเคไปผมอยากรู้ว่าจริงๆแล้วมันบั๊กหรือเปล่าเพราะปกติเจอแค่ตัวเดียวนะครับผมเลยลองตายดูหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการ recheck เกมดู
อ๋อ
ครับเห็นไหมรอบนี้ ไม่มี นะครับหมายความว่าเมื่อกี้นี้อาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะครับผม เพื่อไม่ให้เกมมันแบบว่า error ตอนที่เราลงไปข้างล่างเพราะฉะนั้นเราควรจัดการบั๊กให้เสร็จก่อนนะครับ เจนคุณอยู่ไหนเนี่ยคุณ stay close ผมอยู่หรือเปล่า
ฝั่งคุณนะคะรอด้วย
เอาล่ะเจน <laughs> สองตัวที่ด้านล่างเจนเราจะรอให้ตัวขวาเดินมาก่อน เจนคุณตามผมมาอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ตามติดเลยแหละ ยังไงสิ
รอ มา เจนคุณต้อง stay close ไว้นะ เพราะว่านี่
ฉันจะสิงคุณอยู่แล้วค่ะ
เป็นวันที่3ที่เราเล่นเกมนี้แล้วเนี่ย
มันต้องจบแล้วแหละวันเนี้ย
เอ๊ะวันที่4สิ
สี่สี่
เดี๋ยวพี่หลอกมัน
โอเค ไปรอมุมแล้วกันนะ
ลงล่างมาเลย
ชิดมุม
ลงล่างมาเลยแก
ลงล่างเลยเหรอ
ใช่ต้องลงล่างมาเลยไป
ว้าย
เป็นไง
มันอยู่ข้างล่าง
ตัวไหน
มันอยู่ข้างล่างไอตัวตาบอดอ่ะ
ตัวตาบอดก็เป็นปกติที่มันจะอยู่ตรงนั้น
อืม ใช่ใช่ไปยืนรอพี่ตรงไหนดีเนี่ย
ก็เดินลงมาเลย พี่ลงมาละ
อืม
เจน เราผ่านเฟสแรกมาได้อย่างง่ายดายเพราะว่าเรามีประสบการณ์ ที่ดีมากๆจากคลิปที่แล้วยังไงล่ะเจน จุดที่ยากมันไม่ใช่จุดนี้แต่มันเป็นข้างในสุดนั่นต่างหากเลย วันนี้ครับผมมีแผนในการจัดการกับเจ้า จุดที่มีทั้งตัวตาบอดและตัวขาวอยู่ด้วยกัน แต่สำเร็จไหมอยู่ที่ว่าฟิลจะทำได้หรือเปล่า เพราะฟิลก็ปัญหาคือมองไม่เห็นในความมืดนะครับลงมายัง
มาแล้ว ไป
อันนี้เดินไปเลย เปิดไฟไปเลย เดินไปเลย ส่วนผมจะถอยหลังไปนะครับ เจนอย่าช้าเจน เจนคุณตามผมมา
Stay close
เอาล่ะเจน คุณเห็นบันไดนี่นะ
นะฮะ ไหนว่าบันไดอ๋อเห็นแล้ว
เอานะผมจะปิดไฟนะผมไปก่อนนะ
โอเค
ตอนนี้ผมขึ้นมาแล้วเจน อ้าว อะไรเนี่ยเจน อะไรของคุณเนี่ย
เมื่อกี้ว่าเดินตรงกลางนะทำไมโดนแดกวะ
คุณรอให้ผมถึงก่อนสิผมจะได้บอกทางคุณได้ผมจะไม่ทันหันหลังไปดูคุณเลยเจน
โอเคโอเค
นังนี่
ก็แตกคนละทีไงพี่แตกไปแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยผมเคลียร์บั๊กแล้วผมแตกใกล้ด้วยคือผมแตกตรงสีเขียวนี่
มันไม่ควรตายไงตรงนั้นอะ
คุณน่ะไม่ควรตายข้างในนั้นมันต้องมาเริ่มไกล
<chuckles>
หายไปไหนตัวหนึ่งวะ
ใช่หายไปตัวหนึ่งมันต้องอยู่สองดิ
รอบนี้อยู่ข้างหลังแน่นอน เอ้ย
ฮะ
ไม่มีด้วยเว้ยเฮ้ย
อ้าว ไปไหนอะ
เดินไปเดินไป ส่องไฟไว้ก่อน อย่าแพนิค มันอาจจะโผล่มาตรงไหนก็ได้ หรือมันเห็นว่าเราตายบ่อยแล้วมันเลยทำให้เกมง่ายขึ้นวะ มึงหยามกูเหรอ ปิดไฟ ปิดไฟ โอ้โห กูนึกว่ามือเป็นผี ฟิล
ที่รักเอง
มีตัวขาวซ่อนอยู่ปะเนี่ย มีตัวคลาน
ไหนไอคานอยู่ไหน
ช่างมันเดินตามพี่มา ไม่ต้องไปสนใจว่ามันอยู่ไหน มาตามทางที่พี่เดินพอ ดีแล้วไม่มีก็ดีแล้ว ถึงอุโมงค์ใต้ดินนะครับ
อย่าบอกนะตรงนี้ก็หาย
ไม่หายหรอกนะ หัวโดอยู่นี่ ไป ไปไกลยัง
ไกลแล้วมาถึงตรงทางไปต่อแล้วเนี่ยอีควันควันน่ะ
เราจะเปิดไฟเดินได้จนถึงทางขึ้น ประมาณนี้ อย่าเพิ่งเดินจนกว่าพี่จะบอก โอเคป่ะ
รอหน้าบันไดเนี่ยเหรอ
คือมันต้องเดินเฉียง มันต้องเดินเฉียงขึ้นไป เข้าใจป่ะ
อ่าฮะ
พี่ไปก่อน
อืม
โอเค พี่ถึงปลายบันไดละ
อือฮึ
อ่ะ มาดูให้ เดินขึ้นมา ช้าๆ ขึ้นมา เดินหน้า เดินหน้า
อืม
เดินหน้า เดินหน้า เดิน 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 เดินตรงเลยตรงเลย
ตรงเลยนะ
ตรงเลย วิ่ง ไม่ต้องวิ่ง หยุด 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 เดิน เดิน ทำไมมึงถึงเดินไปเฉียดได้ตลอดวะฟิว เอาละเจน ถึงละ
ตรงที่มีประเด็น
ดู
มีปะ
ยังไม่มี
ไปไหนกันหมดอ่ะ
อย่าเพิ่งถาม กำลังเพ่งอยู่แป๊บนึง กูจะล่อไอ้ขาวยังไงวะเนี่ย มีเดี๋ยววะต้องมีตัวขาวอยู่เดี๋ยววะ มาแล้วมาแล้วเห็นตัวขาวแล้วฟิว
อ่ะฮะ
เดี๋ยวพี่รอก่อนเดี๋ยวพี่รอก่อน
โอเค
กำลังมามันกำลังมา มาหากู ฟิววิ่ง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 กลับวิ่งกลับวิ่งกลับ พอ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 โอเคพอก่อน ได้ อ๋อไอตัวขาวมันอยู่มุมขวาสุด รอบนี้ได้แน่ได้แน่ใจเย็นนะ
โอเค
ฟิลแกยืนส่องไฟตรงที่ ข้างในเนี้ย
อืม
ลึกไปแล้วมึงมานี่
<chuckles>
ตรงนี้ยืนตรงเนี้ยรอส่องไฟไว้เลยให้พี่
เนี่ยส่องไว้เลยไหม
ไม่ได้รอให้มันเข้ามาใกล้ก่อน โอเคป่ะ
อ่า
สอง ปล่อยปล่อยปล่อยปิดปิดเดี๋ยวพี่ส่องเอง
โอเคปะ
อย่าส่องสิเดี๋ยวพี่ปิดเองถอยหลัง
โอเค
ถอยหลังมาถอยลึกๆเลย
ไปทางไหนอ่ะว้ายใกล้ฟิลมากใกล้ฟิลมาก
เดินไปเดินไป อย่าเปิดไฟนะ
ไม่เปิดไม่เปิด
เอาล่ะฟิลออกมาข้างนอกเร็วตามพี่มาเร็ว เจอแล้วทางลงอยู่นี่ ฟิลเข้าบันไดเลนขวา
โอ้
แล้วรอไว้ก่อน ขวาสุดขวาสุด
เนี่ยนี่ขวาสุดปะเนี่ย
เออขวาสุดใจเย็นๆใจเย็นตั้งสติก่อน เดี๋ยวรอไอ้ขาวนี่กลับไปก่อน เฮ้ยนั่นคนปะ
ลงเลยปะ
ลงมาลงมามีคนวะ
ไหนเออเอ้า
ลุง
ลง
ไซรัสคุณมาที่นี่ได้ยังไงอะทำไมคุณมาเร็วขนาดนี้อะพอดีฉันมาทางลัดนะสิฉันบอกนายไปแล้วไงไม่นะนายไม่ได้บอกฉันเน่ะช่างมันอ่ะนี่ตั๋วของนายเป็นตั๋ววันเวนะไปไม่กลับแล้วไอ้รถไฟนี่จะไปที่ไหนอะกลับบ้าน มันพักจะพากลับบ้านเสมอเราสองคนก็เลยเงียบครับพวกนายรีบไปดีกว่านะเพื่อตัวของพวกนายเองแล้วหวังว่ารถไฟนั่นน่ะจะปราณีพวกนายนะเพราะมีใครบางคนตามนายมาได้ โอเคค่ะพวกเราจะระมัดระวังอ่ะและไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอย่าลืมมิตรภาพของพวกเราล่ะ
<chuckles>
อย่าเศร้าไปเลยของเล่นของฉันเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่ เรียกกูว่าของเล่นด้วยนี่มึง save ให้
save ให้ปะเนี่ย
ไม่รู้อย่าเพิ่งปิดไฟก่อน ฟิลรถไฟมาแล้วฟิล
ปิดปิดไม่เห็นขึ้น save เลย
ฟิลช่างมันมึงขึ้นรถไฟก่อน
มาแล้ว
ฟิล ฟิล หาที่นั่งฟิล
<chuckles>
ฟิล
จบแล้ว
ผ่านแล้วว่ะ
เย้
โอ้ นี่คือแค่ chapter 1นะเว้ยเขาบอก
สองอีกเหรอ
ไม่มีแล้ว3 ปีแล้ว
<chuckles>
พอแล้วเฮียไม่ต้องสร้างแล้ว จบได้จนได้ว่ะวันนี้
ในที่สุด
เย้ จบจริงเปล่าอ่ะ เพราะออฟตัสแท้ๆเลยอ่ะ เฮ้ย ฟิล
อ่ามาล็อบบี้อ่ะ ฮะ
ประตูมันแง้มอยู่อะ
แง้มอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
มันแง้มตั้งนานแล้วไงก็บอกอยู่โอเคก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับเกม Stay Close ซึ่งจริงๆแล้วเราเล่นกันมามากกว่า3นะครับเอาจริงมากกว่า3คลิปมีคลิปที่แบบว่าเล่นให้ตายไงก็ไม่ผ่านอยู่2ชั่วโมงด้วยนะครับก็คือไม่ผ่านแต่วันนี้จบแล้วครับขอบคุณน้องฟิลหรือว่าไอเจนที่หนีตายไปด้วยกันในวันนี้และพยายามมากคือจริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าน้องฟิลเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็น pro player หรือแบบว่าเล่นเกมแบบต้องแบบว่าชำนาญหรือเล่นเกมบ่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่พาน้องมาเล่นเนี่ยเพื่อความบันเทิงนะครับแล้วก็เพื่อ ให้ได้รับความสนุกไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเล่นเกมเล่นให้สนุกนะครับมันอาจจะมีติดขัดบ้างไม่ผ่านบ้างแต่คือสุดท้ายก็ผ่านมาได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันคือคอนเทนต์ความบันเทิงนั่นเองขอบคุณน้องฟิลด้วยนะครับที่มาเล่นด้วยกันในวันนี้
ค่ะ
ไม่ใช่วันนี้หรอก4วันแล้ว
อือหือ
ไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าวันนี้ผม2คนขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยอดเยี่ยมว่ะฟิล
เย้
อย่ากันเถอะ